ค่ะขณะนี้นะคะก็มาสาธิตนะคะ การเปลี่ยนสีผิวนะคะ ของไวท์เฮนน่ากันเลยนะคะลองมาดูกันค่ะ
ฟอกผิวไหม
อันนี้เราทิ้งไว้แค่ห้านาที เดี๋ยว เราก็เช็ดออกให้ค่ะ เดี๋ยวขาวละ
คือยังเป็นยังไงนะ
อันนี้มันจะเป็นมันจะเป็นเอ่อผัดเลยมันเกลือเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันจะสครับกว่า
เย็นมากเลยเนาะ
เย็นใช่ไหม
ใช่
คันไหม
ไม่คันไม่คันเลย
ก็บอกแล้วใช้ดี
เย็นมากค่ะ
เอาอะไรเป็นน้ำนม มันมีอะไรบ้าง มีขมิ้นมีน้ำนมมีน้ำแร่เอาน้ำนมดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ อันนี้ก็ครบห้านาทีแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาลองดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ลองดูเลยค่ะ
มาด้านนี้ก็ได้มาแล้วโอ้
มัน มันขาวจริงนะ แตกต่างเราไม่เล่ละ
มีฟ้า
แล้วนี่จะเดินไปอย่างนี้เหรอ
เย็นเหรอ
อะไรคะออกปากมันแตกต่างอะค่ะ
แตกต่างเลยมะนี่ก็ไปอย่างเงี้ยแหละไปที่บ้านก็มีไป
ไม่ต้องเอาแป้งทาตรงนี้ก่อนเลยเอาแป้งทาตรงนี้เลย
ดีไหมคะ
จริง จริงค่ะ
work ไหมคะ
มากมายเลยค่ะ อ่ะแล้ว
ต้นต้นแขนยังเช็ดไม่หมดเลยพี่
ไปได้ค่ะ
มองเห็นใช่ไหมครับ นึกว่ามองไม่เห็น
ทำไมอ่ะ เห็นไม่เห็นตาเหรอ โอ้ ใส่
ต้นแขน ยังล้างไม่หมด
ผัดแขนสาวสัมผัสแขนสาวหน่อยมือไม้สั่นเลยนะ
ไม่ถึงขนาดเปลี่ยนแปลง
เออ
เปลี่ยนแปลงจริงเหรอ
เออมันใสขึ้นแล้วล่ะ
เปลี่ยนแปลงจริงค่ะ โอ้
ขาวมาก
เปลี่ยนแปลง
เอาแล้วเอาอีก
ไม่หรอก
ทำไมไม่เอาคนดำ นี่แหละคนดำแต่ก็ออก นั่นไงน้องมันทัก
ออกจริงแล้ว
ว้าแต่มันต่างกันนะเห็นว่า
ต่างกันมากอ่ะใช่จริงนะ
ตรงต่างกันคืออย่างเงี้ยเหมือนกับมันผลัดเซลล์ไง
ใช่
อะไรเนี่ยทำไมไม่กัดตรงนี้ขาวขึ้นมาเนี่ย ก็มัน
นิดเดียวอ่ะ
ไม่ชอบอะเอานิดเดียวอะก็เลยเช็ดออกไม่ใช่ตอนแรกจะกัดมันแต่ว่าไม่เอาอะ
พอได้ทั้งตัวเลย
ตั้งแต่คอลงไปเลย
เลยอ่ะจริงๆนะ
เนียนเลยนะครับ
ไปได้จ้า
จริงค่ะ
เออต้องไปล้างมืออยู่ดี เอามันจะเนียนเลยว่ะ เฮ้ยแกเนียนเลยเนี่ย
จริงนะเนี่ย เนี่ยแค่นี้แหละ
เออ
โอ้จริงแล้ว
เนียนดูดูนี่ทาดูไม่ได้ทานะเห็นปะ ไม่ได้ทากับทาผิวใส
มันเป็นเรื่องจริง
ผิวเนียนเลย
ถ้าพี่เนตไม่ไม่ไม่ขัดผิวบ่อยนะพี่เนตจะขยันนะ
อันนี้เห็นได้จริงค่ะ
อันนี้ขัดผิวบ่อย
ใส่ขึ้นจริงนะคะ ใส่ขึ้นจริงๆนะคะ ดูได้ค่ะสัมผัสได้ค่ะเรื่องจริง โอ้ยแตกต่างมากเลยค่ะจริงๆค่ะสัมผัสได้ค่ะ ต้องลองต้องลองใช้จริงๆ